สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมาพบกับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับ ช่องนวลหนึ่งหกแปดพาโชคครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาอยู่ที่วัดภูเจ็ดสองครับอ่าขออภัยเด้อพี่น้องเสียง <laughs> พระอาจารย์เพิ่นตัดหญ้าอยู่ก็สิมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้เฮาก็สิมาติดตามแนวทางของครูเจ็ดสองครับพี่น้องครับ ว่าเพิ่นสิให้แนวทาง ของเฮามีแนวทางใดเฮาก็ไปรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอ่อฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องของเฮาได้หาคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องในโอกาสต่อๆไปครับ อ่ะก็ไปฟังกันเลยครับพี่น้องครับ
ยังเป็นหยังละบันงานนี่
อืม
อันเป็นตะไนละบันเลขเอาพอพี่ที
อ่ะยับมาพี่เพิ่นข้าไปสวบเมาอยู่เมื่อกี้
อืมสมมติว่ามันจ้อยขึ้นจ้อยขึ้นแล้วมันก้อยมันก็กินเนาะ
ใช่เลยใช่สมสม
ครับผม
เอา
กินสมอ่ะ
จึบ
อ่ะมาคอยเบิ่งเนาะครับเนาะของปูเจ็ดสอง
ครับการนวัตการครับอาจารย์
ครับกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เออเจริญพร
ผม
ครับ
เจริญพร
มานำจีบตัวบาทนี่จับคู่แล้วเนาะ
แล้ว
งวดงวดต้นคลิปมันที่มากันปูกับ
เออ ยังไม่ได้จับคู่
อ่ายังยังไม่ได้จับคู่เลยพี่น้อง FC ครับผม ปู่เจ็ดสองเขายังไม่ได้จับคู่งวดนี้มาปูจะจับคู่ให้ทั้งบน
เดี๋ยวทั้งหมดทั้งรางมาแล้ว
อืมทั้งบน
ทั้งล่าง
ข้างบน
ทั้งล่าง
อ่ะ
ข้างล่าง
เอาถือว่าถ้าไม่ได้มางวดหน้าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายไปได้โตได้พี่น้อง FC ครับผม
ก็นี่นี่ได้จับเอาแค่นี้มันก็
ครับผม
ครับ
แม่นแหละถามว่าจับหมดเลย
โอ้ถือขิงครับเนาะ
อืมคือวางสั่นบัดนี้
นี่เขาออกตัวล่างหันไปซื้อไว้แล้วสี่ร้อยแล้ว
ถือที่ อันนี้ล่ะ
เอาพี่น้องเบิ้ง
แปดสี่
ตัวล่าง
แล้วก็แคปหน้าจอไว้ที่พี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอไว้ได้อพี่น้องเอ้ยแอดซื้อไว้แล้วตัวล่างมันสามตัวสี่ร้อยแล้ว
อืม อืม โอ
อืมโอ้
เออ้เงินแสนตัวว่าเนี่ย
อืม
ครับผม
อืม
บ่มั่นใจเลยเนาะ
ฮะ
เพิ่นไปกราบไหว้หลวงพ่อพระไสยเมื่อวานเพิ่นก็เป็นนำบ่ซะตัว
อืม
เป็นนำเอาตัวประนำจังไดไปเที่ยวก่อนเพิ่นก็ให้เก้าสี่เนาะไป
ให้เก้าสี่
ไปคิดว่าไป
งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดบัดนี้
บ่ดิ
บ่
เอาสูตรก็เนาะบน
อ่ะ เอา
อืมบ่สูง
เจ็ดแปด
งวดประจำวันที่ 16ด้วยครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอเอาไว้ อ่ะให้พิจารณาช่วยกันนะพี่น้อง
สองสาม
เอา FC พอเพชรแคปบ่ได้เด้
แคปบ่ได้บ่
อืม
เออจะคิดเบิ่งจังไดจังซี่
ค่อยตีลังกาก็ได้ดอก
บนล่าง
มาหลายจังไปเฮ็ด
เพราะว่า
เสี่ยหกนี่เป็นบนล่างครับอาจารย์
สี่ห้าหกนี่มัน เป็นตะเรียนโซนนี่
เอามาพี่กล่องมาพี่อย่ามาพี่
เออสี่ห้าหก
อืม
นี่สี่ห้าหกเนี่ย
อย่ามา
มันเลขคำนวณนี่มันมันจะเข้าบนล่างมา
เอาพี่น้องอวยไหมเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ครับครับครับ
หาหมองเขากันหาหมองเขากัน
อืม
สามตัวนี่จะมาบนมาล่างคือตลอด
หาหมองเขากันขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ
ครับผม
แต่เนี่ยคือสี่ห้าหกนี่จับบน
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จับล่างไว้ ที่เขาปล่อยนั่น
ครับผม
แมนแมน
สี่ห้าหกนี้
อืม
จับ
จับร่างกันเลยเนาะครับ
ล่างบนเออมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบ่กล้าหลุดพร้อมกัน
ครับผม ครับผม
ถ้าหลุดล่างก็สิเลี้ยวบนน่ะนะเขาก็เลี้ยวบนล่าง
แต่ว่าที่แน่ๆนี่คือคือสิมา
ถ้ารุดล่างนี่ขึ้นมาบน
มี
มาล่างมาล่างคือบ่ขาดทั้งงวดนี่นะครับเนาะ
รนบ่ครับ
บนก็บ่ขาดเด้เห็นว่านี่
บนก็บ่ขาดโอ
ห้กกับเจ็ดนี่ มาหกหนึ่งมาล่างหนึ่งจิตมาล่างเอา
ครับ ครับ
ครับผม
มาบนน่ะ
อืม
นี่สามกับหาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็หาสามกับศูนย์หาเห็นปะ
แต่เอาวันนี้บ่ตัดเลยบ่เอามาทั้งสามสี่หาเลย
งวดงวดมัน
โอสี่
แมน
ห้าหก
นั่นแหละ
ครับผม
มันมันเป็นแนมอยู่ส่วนส่วนนี้ส่วนเขาใส่ที่ปีกไก่มันเป็นไงเพชร
ครับผม
ครับ
เกิดแนมแนมมาตลอดอยู่มันบอลหลุดเทียเด้เออแตว่า
ครับผม
อืม
ตัวที่ประกอบมันน่ะนะถ้ามันมาซ้นน่ะ
ครับ
นั่นล่ะมันบ่ใครหลุด
ครับผม
ก็น่าจับอยู่นี่ถ้ามีตัวดีใส่ได้สี่ห้าหกนี่บ่ได้มีบนมีรางนะตาให้มันไปบนรางเด้
อืมสี่ สี่ห้าหก
อืมมันไปทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ
สี่ห้าหกนี่พยายามจะไว้แล้วก็เรียกเรียกมองนีบานมองแนมมานี่เก้ากับเจ็ดเรียกตัวห่อบวกมาใส่กันเห็นว่านี่เก้ากับเจ็ดนี่สองตัวมาตัวนี่
ครับ
ถ้ามันมาซ้อนนี่ว่าเจ็ดซ้อนนี่ออกหนึ่งเจ็ดนี่มาตัวหนึ่งมาเจ็ดแล้วก็นี่
อืม
ห้ากับแปดนี่ห้าซ้อนเด้เห็นว่าออกห้าสามกับศูนย์ห้านี่งวดมาหันน่ะสี่กับห้าบ่ซ้อนนี่บันเออมาตัวหนึงเห็นว่านี่มันก็บ่เก้าสี่เลยนี่
ครับ อืม มักสี่เก้าสี่เลย
เออเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ว่าทำกันเลย
งวดนี้ส้นมาครับอาจารย์
วันนี้บ่ซ้อนเด้
บ่
นี่สี่ห้าหกนี่หนึ่งกับสามบ่ซ้อนหนึ่งกับสามจะมาตัวหนึ่ง
อืม ครับ
เขาก็จับใส่กันเลยนี่ก็เลย
อืม
ห้าสาม
ครับ
ห้าสาม
ครับผม
เออเนี่ยแดงขึ้นเนี่ย
โอ้นี่นี่นี่
แดงคืนเลย
เออสามห้านี่เออสามห้า
ครับผม
อืมสามห้า
แล้วก็ที่ทะลุตัวนี้เนี่ยทะลุเขาเอาหารวะ
เออ
ล่างนี่เออเขาเรียนหา
ครับผม
ครับ
เออเรียนกบเนี่ยถ้ามันหลุดศูนย์นี่นี่สองสามนี่ถ้าบ่มาหาสามกับมาหาหนึ่งทันที
ครับเดี๋ยวคุณ
นี่เลยวงกลมหาหนึ่งให้ได้
เอาบนก่อน
โตขึ้นเลย
อืม
ครับผม
อืม
สี่ห้าหก
ทำสูตร
บนนี่แปดสองแปดสามแปดสี่นะครับเนาะ
อ่ะเลขติด ที่ติดบนล่างนะพี่น้องผู้ชม
แปดสองแปดสาม
วันนี้ ช่องเบ้าเถามาน่ะนะ
ครับผม
มาเพิ่นบอกมันจับไอ้เนี่ยเลยจับบ่ทันได้เบิ่งหลักมันเด้
สี่
โอ้ ครับผม
นี่ หลักมันนั่นกลับก็ได้เด้อนี่นี่บนนี่
แปด
อืม
ห้าแปดหก
บนมันมันหลักสิบหลักหน่วยบ่ได้เบิ่งนะแต่ว่าล่างว่าว่ามันหมันนี่หรอก
ครับผม
ล่างล่างนี่อาจารย์ให้แปดสี่บ่ครับ โอ้บนนี่บนบน
บ่ดี บนหาแดะ
วงกลมให้แปดสี่
บน
แปดสี่นั่นหยังจะว่าให้ฟัง
ครับ
อืมแปดสี่นี่ คือพากลาง
ครับผม
อืม
อืม
ตัวตัวมันในแท้คือแปดสามแปดห้าแหละเออ
โอ้ครับครับ
อืม
เออเพราะว่าสองตัวมันไม่ลงไปบ่บ่ลงปืนกับสิลงคือเก่านี่เออ
ครับอืม เพราะว่ามันเป็นชี้คู่เนาะ
แมน
แปดสามแปดห้านี่เป็น
ครับผม
เออ
ชี้คู่
คือมันนั่นส่วนมากมันได้เครื่องขาสองตัวนี่เออเพราะว่ามันสูตรสูตรมานี่มันมันเดิน
ครับ
เดินมาตัวนี้หนามันเนี่ยคือ
ครับผมโอ
หนาตรงมัน้นี่มันจะมาสองตัวนี่
ครับ
เออเขาเลยพากลางไปเลย
ครับผม
ความหมายมันเป็นแค่แหละอืมผู้บ่มากก็ใส่เอาเลย
ครับ
ห้าแปดสามแปดถ้าว่าเบิ่งเงินเรียกบักหลักแสนนะสี่หลักแสนมานะเดี๋ยวนี้หาเด่นเด้เออ
ครับ
เออหาเด่น
ครับแมนแมนหาเด่น
อืม
เออหาเด่นสี่หลักแสน
ครับผม
มันเปอร์เซ็นต์เขาหลายหากับหกนี่ นี่
ห้าห้ากับหก
เห็นว่าตัวขีดไว้นี่ พยายาม
ครับผม
ครับ
หาแปดหกแปดไก่นี่ไล่ไล่นี่เพราะว่าเขาไปจับนั่น
ครับผม โอ้ ต้องต้องกลับ ต้องกลับห้าแปด
แมน หกแปด
หกแปดที่อักษรที่
แมน แมน
อ่าสี่ที่พอครับผม
แมน
อืม
ความมันนั่นเรียกมากสั้น
ครับผมอันนี้พี่น้องผู้ชมตามอักษรนะพี่น้องเนี่ยว่าเลขเป็นเข้ากลับกันพี่น้องผู้ชม
เดี๋ยวที่เบิ้งตัวนี้นี่นี่เบิ้งอันนี่สี่หลักแสน
ครับผม
เบิ้งย้อนหลังย้อนหลังให้เบิ้งจักมาแต่งวดหกสิบอืม นี่ถ้าสี่หลักแสนเด้อเบิ้งสี่หลักแสนนี่เบิ้งตัวนั้นน่ะนี่สี่หลักแสนให้มองตัวนี้สี่หลักแสน
ครับ
มองหลักพันลดแต้ม
ครับ
ครับผม
เออลดแต้มสี่กับสามนี่ มันมาสามศูนย์มาหลักสิบทันที
ครับ
นี่ออกสามเห็นปะแล้วก็เดี๋ยวมันบ่ใครมีเด้
อืม
แต่มันสิพลาดส่วนหน่อยนะอดีตสี่หลักแสน นี่ มาสามถอยแต้มมาสองเห็นปะ
ครับ ครับ
มันมันมันน่าจับนี่อันนี้สี่หลักแสนเออมาหนึ่งอืมถอยสองมาศูนย์มาเก้า
ครับ
แต่ส่วนมากที่มาตัวแรกละอันนี้ก็สี่หลักแสนสองอืมสองกับหนึ่งนั่นก็มาสองนี่ส่วนมากมันจะเป็นหลักสิบ
ครับผม
อืม
โอ้
นี่ก็สี่หลักแสนมาสองเห็นปะนี่มาหนึ่งถอยหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งแต้มทันที
ครับผม
นั่นละ
ครับ
มันมันเข้าหลายหมวดนะผมไม่ต้องนั่นได้ดิสี่หลักแสนนี่หกงวดนี้มาหกก็ถอยหนึ่งก็คือเป็นหาทันที
ถ้วยหนึ่งเป็นห้าโอ้
ครับผม โอ
ครับ
คือตัวตัวที่มันขยันมากคือบักหา
้
คือเขาใส่ตัวเดียวเลยห้าแปด
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
คือเรียกกัน <laughs> ความฝันเก่าของงวดก่อนสองห้าแปดเนี่ยมันนี่มั่งวันนี้ห้าแปดเนี่ยนี่แหละ
อืม
วันนี้เลี้ยงเลี้ยงล่าง อาจารย์ให้สามห้ากับห้าหนึ่งบ่ครับ ตัวตัวเด่น
แต่ทางตัวเด่นพิษมวยหรอก
ครับผมครับผม
แดงแดงๆเยอะนะเออ
เออเติงเลย
ว่า
อืม
จะถามอาจารย์ยังไง
นั่นแหละเออ
อืม
คุณผู้ชม
นะครับครับเลย
เดี๋ยวถ้าถ้าผู้มักตัวเด่นนะบัดนี่ผู้มักตัวเด่นนี่
ครับผม
มีแปดสามห้าเด้นี่เห็นบ่แดงๆนี่แต้ม
โอ้ถ้าว่ามักตัวเด่นแปดสามห้าจับไปเท่านั้นบ่ครับ
จับใส่กันก็ได้นี่เห็นปะ
ครับผมแปดสามห้ามานับกัน
ครับผมผม
แม่น
ครับผมโอ
โอ้แสดงว่าหานี่มาทั้งบนทั้งล่างมันนี่หึ
้
เป็นอาจเป็นไปได้เห็นบ่นี่
ครับผม
นี่เพราะมันเป็นตัวเด่นถ้าสูตรนี้ก็สี่ห้าหกกับป้าบ่ได้อืมพยายามนำไปตาเขาจะจับเด่นเด่นตัวนี้นะความเด่นมันนะมันมาตัวร่องก็ได้
ครับผม
ครับ
แต่พยายามให้ติดให้ติดจะหนีบนล่างเนี่ยสี่ห้าหกนี่ถ้าบ่มีนี่เปอร์เซ็นต์หน่อยอืม
ครับผม
สี่ห้าหกให้ติดไว้พยายามเจอปลาสี่ห้าหก
ครับ
เลขบนเลขล่างให้มันมันมันติดไว้นะแต่ติดไว้อุ่นใจรอดสี่ห้าหกถ้าศูนย์นี่ก็เดินดีบานศูนย์สองศูนย์นี่ผมว่าได้รถ
แม่นครับ
เออ
มันจะมาสุดละโตละโตอยู่เบิ่ง
เออ อะไรอย่างนี้
ครับผม
เออ
โอ้
อืม
นับถอยหลังลงมาอย่างละหนึ่งแต้ม
อยาก
มันก็จะมางวดนี้มาลงที่ห้า
หาแหละเออหา
ครับผม
เอา
ถ้าบ่บ่เดินก็คือเป็นบักหกอืม
สี่
ครับซับถ้าบ่เดินจังเป็นหัวเก่า
ครับ
แมนคือสี่ห้าหกนี่หลักสิบบน
ครับผม ครับสิบบนโอ
เสียห้ก ถ้าทางทางเดินมันมาหลักสิบเด้
หลักสิบนะครับเนาะ
เออสี่ห้าหกเป็นหลักสิบนี่เป็นหลักสิบได้นี่สี่ห้าหกเป็นถามว่าบนเป็นหลักสิบ
ครับผม กับสิบบน
อืม แมนนี่เห็นปะเบิ้ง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 ไหมเบิ้งไหม
อ่ะเบิ้งอีกทีเบิ้งไหมครับผม
สี่หลักแสนใส่หลักพันลดแต้ม
แมนถ้าสี่มาหลักแสนเขาเอาหลักพันเลยนี่
หลักพันลดแต้มหนึ่ง
ครับผม
ลดแต้มหนึ่งมาสาม
อ๋อ
ออกอัน
ครับ
สี่กับสามมาสามศูนย์เป็นหลักสิบหลักสิบบนนะนี่สี่มาหนึ่งโอ้นี่สี่นี่ มาสามลดแต้มเหลือสองเห็นปะ
ครับผม
อืม อันนี้มันลดสองแต้มนี่เห็นปะหนึ่งมาศูนย์กับมาเก้าเนี่ย มันยังลดมันยังยังถือว่าเขาเด้ อันนี้ปันสี่อันนี้ก็สองสองกับมาสองปะสองกับหนึ่งเนี่ยเออ
ครับผม
มาสองอยู่โตมันโตเก่านี่
โอ้มันจะมา มันจะมาหลักสิบ
แม่น
มันจะมาหลักสิบ
หลักสิบหลักสิบแค่เอ่อแค่สามตัวนี่แต่ว่าตัวเปอร์เซ็นต์มาดูที่สุดคือรถแต้มตัวรถแต้ม
ครับ
ครับ
ครับผม
ตัวตัวย่างกับตัวรถที่สองนั่นมันมันบ่ใครมานี่เห็นปะสี่มาสองรถแต้มมาหนึ่งเห็นปะ
โอ้
ครับผม
อันแหละ
เข่าปั๊บ
อันแหละมันมันสิเข่าส่วนหลายนะมันสิเข่าปีหกสิบมันสิพลาดงวดเดียวเนาะเบิ่งนะ
ผม
นี่สี่เออมาสามนี่เห็นปะรถแต้มเหลือสอง
ครับรถแต้มได้สองครับผม
นั่นเห็นปะนี่มันบ่หน่อยงวดเด้นี่รถแต้มเหลือสองสี่มาหนึ่งรถแต้ม
ครับ
มันบ่ลดอันนี้มันขึ้นนี่นี่นี่พลาดพลาดพลาดงวดพลาดสองงวดนี่พลาดที่สองงวด อันนี้ก็พลาดงวดนี้พลาดตอนนั้นตอนมันเข่าหลายกว่าพลาดที่ว่านี่
ครับผม
ครับ
มาสี่รถแต้มเหลือสามเห็นปะมันที่เข่าเปอร์เซ็นต์เข่าหลาย
ครับผมบัดนี้งวดนี้สี่อ่ามาสามมาหก
อืม มาหก
มาหกลด
หก
หกก็
เหลือห้าเ
ลดแต้ม
คือหา
หลือห้า
ครับผม
แมนคือหาตัวเด่น
งวดนี้เพราะว่ามัน
ครับผม
เออคือคือร่องคือตัวสี่กับหกนั่นแหละเออ
ติดสี่ ครับผม
หาใส่หลักสิบ
แมนหลักสิบหลักสิบบนอย่างเดียว
ครับผม
บัดนี้ผม
หลุดเลขอะไรตัว
คันสมมุติว่าหานี่เฮาสิเด่นบนเด่นล่างเลยบ่ครับอาจารย์
เออ บ่อันอันนี้อันครับเบิ่งมาทางทางเดินบนที่มาหันน่ะหลักสิบบนเออคือ
ทั้งทั้งเดินบนครับทั้งเดินบน
ครับครับ
สี่ห้าหกเท่านั้นเอาเฮามาใส่ตัวเด่นเฮาเลยดิสี่ห้าหกนี่
เออ
ครับผม
เป็นตัวเด่นเป็นหลักสิบบน
อืมครับผม
ครับผม
สี่ห้าหกตาตัวเด่นมันคือปักหา
ครับ
ครับผม
เออ มันมันสิมาหลายกว่าโม
ตัวเด่นคือห้าเนาะ
ครับ
แมนหาหลักสิบบน
ครับห้าหลักสิบบน
หามันก็สิเรียกอยู่ห้าแปดกับห้าเจ็ด
ครับผม
เท่านั้นตัว
ว่านเพื่อ FC มันจะได้เลขวิ่งนะเลขวิ่งตัวเดียวนี่
นั่นละ
เออ
อ่ะงวดนี้
เอาหาเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
วิ่งหา
งวดนี้เรียกให้ห้าตัวเดียว
อืมวิ่งหา อืม
ครับผมบนล่างไปได้พี่น้องผู้ชม
ห้ากับแปดมันเด่นอยู่แล้วห้าห้าสามแปดบักบักสามก็เด่นนี่บักสามนะ
อาจจะมาบนล่างก็ได้ผม ครับผม
สามเด่น
ส่วนเลขวิ่งให้วิ่งหา
วิ่งหา
อืม
อืม
เห็น
ถ้าวิ่งหาเพราะว่าเด่นหาเนาะ
วิ่งหาบนล่างเลย
วิ่งหาบนล่าง
เป็นตัวเดียว
อ่ะครับกับกราบนมัสการพระอ่า
เออเย็นสามตัวจับใส่กันรถนี่นี่
ผู้ใดนะครับผม ครับผม
สิบ่มีคู่หนึงกับเออนี่
ครับแม่นเลย ครับ
ห้าสามแปดนี่
อ่า
เออ
ครับ
สามห้าแปดนี่
ครับ
เอาตัวเด่นมันใส่กันบ่ได้.